ผมจะมาปลูกพืชหายากที่ถูกวางขายใน Blood Moon Shop ซึ่งก็มี 2 อย่างที่เราซื้อมา Blood Banana Seed และก็ Moon Melon Seed ทั้งหมดนี้เราซื้อมาอย่างละ 10 seed นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปลูกทั้ง 2 ชนิดเลยว่ามันจะเป็นยังไงและจะขายได้มูลค่าแพงไหม ซึ่งตอนนี้นอกเหนือจากการเติม seed ไว้ละ เราได้เตรียมสปริงเกอร์ basic แล้วก็ advanced แล้วก็ godly รวมไปถึงฝักบัวรดน้ำ และวันนี้ผมจะมาทดลองโดยการปลูกในคืนที่ไม่ปกติหรือว่าวันที่ไม่ใช่วันปกติ นั่นก็คือเราอาจจะปลูกวันที่ติดฝนตกหิมะ ไม่ก็ฟ้าผ่าหรือว่าวันหนาวเย็นอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเตรียมตัวรอวันพิเศษนะครับ ผมจะเริ่มทำการปลูกทันทีแล้วก็อัดสปริงเกอร์บูมทีเดียวเลย เราจะปลูก Moon Melon Seed แล้วก็ Blood Banana ไว้ที่ส่วนเดียวกันแต่ว่าปลูกคนละฝั่งเรามี 10 seed ก็คือแบ่งฝั่งละ 10 seed ไปเลยครับ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวคงต้องรอวันพิเศษก่อนนะ และคืนพิเศษได้มาแล้วครับ ไม่ใช่พิเศษธรรมดาทุกคนมันมีเป็นคืน Frost แล้วก็ Blood Moon โอ้โห โคตรโชคดี เดี๋ยวผมเช็คร้านค้า Blood Moon ก่อนมีอะไรขายบ้างอุ้ยมี Blood Banana เพิ่มอีก 2 แล้วก็ Moon Melon Seed เพิ่มอีก 4 เดี๋ยวเราปลูกเลยครับอุ้ยมี Star Coral อีก 2 โอเคซื้อไปเลย รวมไปถึง2สัตว์เลี้ยงเราไม่ซื้อเอาล่ะทุกคนได้เวลาที่เราจะต้องตะลุยในการปลูกพืชของเราละ <laughs> ไหนไหนไหนก็ได้แบบ seed เพิ่มมาแล้วอุ้ยพี่เขามุดลงไปอีกละโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มโดยการวางสปริงเกอร์ ให้ทั่วถึงก่อนละกันเดี๋ยวเราวางสปริงเกอร์ฝั่งละ 2 โอเค แล้วก็เป็น Advanced Advanced ก็วางไว้ที่ตรงนี้ Advanced ก็วางฝั่งละ 2 รวมไปถึง Godly ก็Godly ควบคุมทั้งหมดไหม Godly ก็ฝั่งละ 2 โอเค เดี๋ยว Blush Banana Seed ผมจะปลูกไว้ที่ฝั่งซ้ายนะทุกคนได้เวลาเริ่ม โอเค ปลูก เรามีทั้งหมดกี่ seed เรามีทั้งหมดอยู่ 10 seed นะครับ เดี๋ยวปลูกให้ทั่วถึงเลย ปลูกได้ปะมันปลูกไม่ได้หรอ โอเค ปลูกมั่วๆเลยละกัน <laughs> ปลูกยังไงก็ได้ให้มันหมดทั้งหมด10 seed นะ เดี๋ยวผมจะปลูกไว้ฝั่งนี้เลย เราจะแบ่งซ้ายขวาดีๆทุกคน ปลูกไปก่อนเดี๋ยวค่อยขยับทีหลังเผื่อมันขยับได้ ถ้าขยับไม่ได้ก็ซวย <laughs> ไม่รู้ว่าขยับได้หรือเปล่านะถ้าเกิดขยับไม่ได้ก็ซวยประมาณนั้น อุ้ยเดี๋ยวอีกแค่1ชิ้นปลูกไม่ได้หรอ อีกแค่1 seed เองอ่ะ โอเค ปลูกไม่ได้หรอทุกคนอีกแค่1 seed อ่ะ อ๋อเราเกิน800นะครับ เราเกิน800ชิ้น โอเคเดี๋ยวผม เก็บพวกนี้ออกก่อนแล้วกัน มันเกิน800 seed เฉยเลยงง เดี๋ยวมาเก็บแครอทออก โอเค ผมเก็บแครอทออกได้แล้ว แล้วก็จะมาวางเป็น banana แล้วก็เมลอนเมลอนมีทั้งหมด 14 โอ้ยเมลอนสามารถแบบวางแบบอันนี้ได้เลยนะครับ วางแบบชิดๆกันได้เลย โอเคเหลืออีกแค่3 seed โอเค วางครบอย่าง โอ้เราวางอย่างมั่วตอนนี้ มั่วชัดเลย แล้วก็ตามด้วยเป็น water นะครับ รดน้ำช่วยในดูซิ มันจะมีอะไรที่แบบช่วยให้เราแบบว่า อันนี้ปะ ช่วยให้เราอะไรแบบต้นใหญ่ไหม โอ้โห นี่ขนาดปลูกในวันแบบพิเศษสุดยอดทั้งสปริงเกอร์ ทั้งอะไร <laughs> ไม่ได้หรอกครับ โอ้โห ไม่ได้ต้นใหญ่หรอกทุกคน นี่อุตส่าห์แบบปลูกแบบ super super เลยนะ ไม่นะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บสปริงเกอร์ โอ้โห นี่ผมปลูกในคืนแบบ frost นะครับ พร้อมกับ Blood Moon ซึ่ง frost ได้หายไปแล้ว เราก็ได้ต้น Moon Melon ขึ้นมา ซึ่งเหมือนว่าต้นนี้จะต้นใหญ่สุด แต่ว่าสำหรับ Blood Banana ก็จะต้นเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ ซึ่งเป็นฝูงในตอนนี้ <laughs> เราปลูกติดกันเกินนะครับ ซึ่ง Blood Banana มันจะเป็นต้นที่แบบว่าแผ่ออกมาแบบใหญ่มาก ซึ่งถ้าจะให้ดีก็คือปลูกห่างๆกันนะ แต่เราปลูกติดกันแบบ <laughs> ติดเลย แล้วค่อยมาลองเช็คราคากันดูว่าถ้าเกิดเขาโตแบบเต็มที่แล้วเขาจะได้ดอกละแบบว่าใหญ่ไหม ไม่รู้ว่าย้ายได้หรือเปล่านะ ไหนดูซิว่าเราสามารถย้ายได้ไหม อุ้ยย้ายได้ทุกคน ย้ายได้ย้ายได้ ใช่ปะ ย้ายได้ไหม อ๋อย้ายได้นะครับย้ายได้แต่ว่าต้นนี้มันยังไม่โตเต็มที่ ต้นกล้วยก็ย้ายได้นะครับ โอเคชิล ไม่ต้องซีเรียสทุกคนมันสามารถย้ายได้ทุกต้นนะ เราสามารถแบบปลูกรวมกันแล้วก็เอาไปย้ายไว้ที่อื่นได้เลย โอ้ยเหมือนว่า <laughs> มันจะมีที่แบบว่าออกผลละ เดี๋ยวรอให้แบบว่าสปริงเกอร์ทำงานเต็มที่ก่อนนะ แล้วก็เราค่อยมาเก็บกัน ในคืน Blood Moon พืชของเรามีโอกาสติด Blood List นะครับและนี่ในระหว่างที่แบบปลูกใหม่นั่นเอง เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้น้องโตไว้ตรงนี้แหละ เผื่อเขาจะแบบติดแบบว่า พืชใหม่ แต่ว่า Moon Melon นี่คือแบบต้นแค่นี้หรอ แล้วเขาจะออกผลยังไงก่อนทุกคน ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะ อ๋อ นี่หรอ ผลเขา Moon Melon seed อ่ะ <laughs> เขาออกแค่นี้หรอ เล็กมากเลย แล้วก็ต้นที่แบบว่าเตี้ยมากครับทุกคน ต้นเขาไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะ ต้นเขาไม่ได้สูงเลย ต้นเขาแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆเลย <laughs> ต่ำสุดๆไปเลย นี่เราแบบว่าอุตส่าห์ซื้อเพิ่มเลยนะใน Blood Moon Shop แต่ก็ไม่ได้พืชเทพอะไรมา แต่ว่าเรามี Star Coral ไงทุกคน เดี๋ยวค่อยลองเอาไปขายดูนะครับ ปล่อยให้สปริงเกอร์ทำงานเต็มที่ก่อน แล้วก็มาดูว่าระหว่าง banana แล้วก็ Moon Melon น่ะจะได้ราคาสักเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่สามารถเก็บได้เลย หรือว่า Moon Melon เก็บแล้วมันจะหายเลยปะ Moon Melon seed อะเก็บแล้วหายเลยไหม ตอนนี้สปริงเกอร์เราหายหมดแล้วนะครับ แล้วก็ banana กำลังเติบโตอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเราปลูกติดกันมากเลย <laughs> เราปลูกไป10ต้นนะครับ แต่ว่า Moon Melon น่ะใช่ปะวะทุกคนลืมละ Moon Melon น่าจะปลูกไป14ปะแต่ว่าทำไมมันเหลือทำไมมันได้น้อยจังวะ ขอเช็คแป๊บนึงนะผมรู้สึกว่ามันได้น้อยจังเลย น่าจะใช่น่าจะหมดแล้วทุกคน อุ๊ยอะไรวะนี่ โอ้ Moonlit Mushroom Moonlit Mushroom Moon Melon ยังเก็บไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เก็บได้นั่นก็คือ banana Blood Banana น้ำหนัก 3.85 กิโลกรัมจะได้ราคาสักเท่าไหร่ในลองเช็คกันดิทุกคน ได้เท่าไหร่ครับ อู้39,000นะ ราคาไม่แย่ทุกคน ถ้าเกิดติดแบบว่าติดสถานะพิเศษอะผลใหญ่หรือว่าติดสถานะสายฟ้าผ่าหรือแบบติดอะไรก็ช่างอะจะได้ราคาที่ดีกว่านี้นะครับ ก็คือหลักแสนมีให้เห็นแน่นอน ซึ่งต้นกล้วยมันแปลกนะทุกคนใช่ไหม ปกติเราจะเห็นต้นกล้วยแบบยืนต้นที่แบบเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็แบบมีใบ แต่ว่าอันนี้มันคือ Blood Banana ที่แบบเป็นคล้ายๆกับพุ่มดอกไม้ แล้วก็ออกผลเหมือนกล้วยนั่นแหละ แต่ว่าออกผลพร้อมปอกเปลือกให้เราเลย <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโคตร perfect เลย เดี๋ยวให้น้ำก่อนทุกคนมันเติบโตช้ามาก กว่าจะโตนะครับสำหรับMoon Melon seed อะเติบโตแบบโอ้โห รอการเติบโตผลนะยากมากเลย Moon Melon เราติดโกนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันสีเหลือง นึกว่า Moon Melon สีเหลือง นี่มันคือ Moon Melon มันคือสีแดงปกติเลย แต่ว่าอันนี้เราติด glow อุ้ยเจ๋งว่าทุกคนมาสังเกตดู banana เราก็ติดสีทองเหมือนกัน นี่ไงทุกคนเห็นปะแสงที่มันวิบวับแวววาวนี่ก็คือติดสีทองนะ เดี๋ยวเราลองหาดูซินี่เลยทุกคน Glow Blood Banana น้ำหนัก 3.57 น้ำหนักใกล้ๆเคียงกับผลนี้เลยไหนลองเช็คซิว่าเท่าไหร่ ผลนี้ก็คือเราลืมไปแล้วแต่ว่าหลักหมื่น 39,000นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองเช็ค Glow Blood Banana สีทองว่าจะได้สักเท่าไหร่ จาก 39,000 เป็น 600,000 ทุกคน โอ้โห ชิ้นเล็กๆ นี่ราคา 600,000 ผมว่าเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะ 600,000 เลยนะ แล้วมาดูว่าถ้าเป็นทองของ Moon Melon ล่ะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า Moon Melon น่ะ มันเก็บแล้วมันจะหายไปทั้งต้นเลยหรือเปล่า นี่คือความเสี่ยงนะครับ ซึ่งมันโตยากมากทุกคนป่านนี้มันยังโตไม่เสร็จเลยนะครับ Moon Melon อะ Moon Melon มันกำลังขยายออกไปเป็นผลที่โคตรยักษ์ ผม <laughs> ไม่คิดว่ามันจะยักษ์ขนาดนี้แต่แบบบางผลมันก็เก็บได้แล้วแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าเก็บปุ๊บแล้วต้นมันจะหายเลยไหม <laughs> เดี๋ยวลองสักผลละกันทุกคน เดี๋ยวลองดูนะครับว่าต้นมันจะหายเปล่า แต่เราก็สังเกตไม่ได้หรอกว่าต้นมันหายหรือเปล่านะ เพราะว่าเหมือนว่าหนึ่งต้นมันจะแพร่โอ้โหทุกคนเลยนะ เหมือนว่าหนึ่งต้นมันจะออกได้หลายผลนะ เดี๋ยวผมลองย้ายต้นดูก่อน เหมือนว่ามันจะย้ายต้นนะครับ โอ้โหทุกคนหนึ่งต้นมันออกมาแบบ3ผลเลยอะเห็นปะ ไม่นะ เดี๋ยว <laughs> เราลองย้ายไว้ดูสักต้นหนึ่งก่อนนะ ย้ายไปว่าเอาไว้ประมาณนี้ โอเค ผมย้ายมาแล้วทุกคนไหนลองเก็บดูซิว่าต้นไม่น่าหายนะคนถ้าเกิดเก็บนะ อ่ะ เหมือนว่าต้นไม่หาย โอเค สรุปแล้วเก็บได้ต้นไม่หายนะครับ ผมลองย้ายหนึ่งต้นไปไว้ตรงนู้นแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราปลูกแบบหลายๆต้นรวมกัน <laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเช็ค Moon Melon Seed ก่อนนะ ไม่ใช่ seed เดี๋ยวเรามาลองเช็ค Moon Melon ว่าราคาเท่าไหร่ น้ำหนัก 8.97 กิโลกรัมนะครับ กับน้ำหนักก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 8.9 ราคาประมาณเท่าๆกับ banana เลยนะครับ ไม่ได้แพงกว่ากัน เดี๋ยวเท่าไหร่ โอเคก็ 60,000 นะครับ ผลใหญ่ ก็ราคา Moon Melon แล้วก็ Blood Banana ราคาใกล้เคียงกันครับ ก็คือต้นสามารถย้ายได้ เก็บแล้วต้นไม่หาย ก็คือเก็บได้เรื่อยๆประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่านี่ผมปลูกติดกันไง มันก็เลยแบบท่วมเลย <laughs> แล้วแหละครับ ราคาก็อยู่ประมาณหลักหมื่นถึงหลักแสนนะ ถ้าเกิดติดสถานะโกหรือว่าสถานะอื่นๆ นั่นแหละครับทุกคน วันนี้เราก็ได้ทดลองแล้ว การที่แบบปลูกพืชจาก Blood Moon Shop เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ กดติดตามให้พี่ชายโตด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ ใครลองปลูกแล้วคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ได้ผลราคากี่ล้าน หรือว่ากี่แสนกัน คลิปนี้บ๊ายบาย